เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะเช้าสายบ่ายเย็นทุกท่านนะครับไม่ว่าจะกำลังกินข้าวกินขนมหรือกินของหวานอะไรก็ตามนะครับตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเกม Resident Evil 4 อีกแล้วนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการ ลงหลุมนะครับเพื่อ หาชิ้นส่วนมาขึ้นลิฟต์นะครับเพื่อที่จะไปหาเพื่อที่จะไปช่วยแม่บ้านของพวกเรานะครับ Oh my goodness นี่ครับหุ่นในตำนานนะครับสำหรับภาค คลาสสิก นี่ครับ ปึ้งวิธีการหนีของเรานะครับ อาจจะเปลืองกระสุนไรเฟิลสักนิดนึงนะครับแต่ก็ ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับพวกเรามาก ฟันกล่องชื่อก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่อาจจะลงคลิปค่อนข้างช้าหน่อยนะครับก็ติดปัญหาเรื่อง ใกล้จะจบแล้วนะครับ ใกล้จะจบแบบจบปิดเทอมนะครับ มันก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยจะมีเวลาเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ นี่ไงโดนผลักประตูปิด และแน่นอนครับว่าหน้าที่นี้ต้องเป็นลีออน มาอุ้ยไปโดน ไม่ได้เล่นนานฝีมือตก โอเค ใช้ปืนดีกว่า ศัตรูเริ่มอึดขึ้นแล้วนะครับ ปืนคงไม่ไหวเอ๊ะมีดคงไม่ไหว ต้องใช้ปืนละ drop อะไรไม่ drop นะครับ โอเคขึ้นต่อไป ขึ้น มีตัวอะไรไหม เฮ้ยแน่นอน สวัสดีฟันมาไม่โดนฟันหัว ไป ล้มแล้วก็ซ้ำนะครับ นี่ไง อึดมาก ได้กระสุน เยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย นี่เกือบ โดนมาทำไมโดนมาทำไมโดนมาทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โดนก่อน เฮ้ยโหเกือบเฮ้ย เดี๋ยวหล่นหล่นหล่น เฮ้ย ก็ว่าอยู่ ลูกซอง กูเกือบตาย นี่ไม่มีชุดเกราะเลยนะครับ สุดยอด สุดยอดของ damage กำลังจะกระโดดไม่ได้กระโดด ตัวอะไรไหม เปิด มาเปิดแล้วขั้นที่หนึ่งนะครับชื่อ เล็ง จัดการปัญหาก่อน อิช ไรเฟิล damage แรงขึ้นนะครับนี่ อิช กระโดดปึ๊บ กระโดดชุบ มาสับไปอีกที่หนึ่ง reload รอครับ สับไปบนพก ชึบกระโดด ลีออนผู้คล่องแคล่วและว่องไวนะครับทำอะไรแล้วเท่ไปหมด สุดยอดของความหล่อเท่และเหล่ท่อนะครับ พูดอะไรเนี่ยลิ้นพันไปหมด คือทีนี้เราปลดด้านพอกดสวิตช์ข้างหลังนะครับ การทำงานของมันก็จะทำงานสองแขนแล้ว แล้วเราก็ครับอ้าวเฮ้ย เอาเกมดี เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อสวัสดีครับ ไม่ drop ไม่เป็นไร ในเมื่อของไม่ drop ลีออนก็ต้องใช้ของเท่าที่มีลีออนจะไม่เคยเกรงกลัวใครอยู่แล้ว โอเคไม่ bug นะ มีตัวอะไรไหมโอเคไม่มี มือมาเฮ้ยกระโดดทัน ลงมาข้างล่างชื้อกระโดดอย่า อ้าวสวัสดีครับพี่ช่างแอร์ อิช ตก มา เหลือตัวเดียวแล้วใช่ไหม อ่ะ ลมแล้วก็ฟัน ลม ลมแล้วก็ฟัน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  ฟันฟัน อึดมากครับศัตรู อุ้ยดอกทอง 5,000 ก็ยังดี หรือสับสวิตช์ซะ เฮ้ย มีศัตรู ยิง ยิง ไม่อยากใช้มีดฟันละ <laughs> เปลือง ไม่ใช่ว่าเปลืองนะครับมันเสียเวลา มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม โอเคเกมเมอร์คงจะรู้ใช่ไหมครับว่าหลังจากนี้จะต้องเจออะไร วิ่งวิ่งแล้ววิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่งเร็ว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 เร็ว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  เร็ว ทำด้วยทำด้วยทำด้วย ยิบ ในฉากที่ชอบที่สุดแล้วครับ จากการกดอะไรรัวๆเนี่ย คลาสสิกมาก เร็ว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  เฮ้ยทัน เร็วเร็วเร็ว ย้อนเข้าไปลูก เฮ้ย ชอบจริงครับกับการกดรัวๆอันนี้คือถ้ากดในคีย์บอร์ดมันไม่ค่อยมันนะครับต้องไปกดใน PlayStation นะบอกเลยว่ากดยิ่งกดเนี่ยยิ่งมือเดียวยิ่งเร็วกว่านี้ เอาแล้ว
So nice you could join us, Mr.
เนี่ยคนขอสูตรขนมเอ้ยก๋วยเตี๋ยว
Scott Kennedy. You again.
ไหนอีกแล้วเหรอ
The sacred rite that's about to begin at this tower shall endow
ใช่ แล้ว มาพอดีเลยฉันอยากได้สูตรก๋วยเตี๋ยว
with magnificent power.
ทำไมนายไม่ยื่นให้ฉันดีๆนะ
She will join us, become one of us.
แล้วตอนนี้ แม่บ้านของเราจะมาเปิดสาขาใหม่ให้เราแล้ว
It's
นี่เป็นเรื่องไร้สาระนะแม่บ้านนั่นเป็นของฉัน
Isn't that a popular word these days?
แล้วนายรู้อะไรบ้างไหมกับก๋วยเตี๋ยวของนาย
Not to worry. We've prepared a special
เผลอๆสูตรของฉันอาจจะดีกว่าของนายอีก นั่นไง จะเล่าเลียนแบบก๋วยเตี๋ยว นั่นแน่หลบทัน หยุด จะเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวแล้วเอาไปบ้านไปด้วยเดี๋ยวไม่ยอมนะครับ ทนไม่ได้สูตรก๋วยเตี๋ยว เราต้องตามหาสูตรก๋วยเตี๋ยวนะครับ สูตรก๋วยเตี๋ยวเสียเอ้ยอย่าผวนอย่าผวนไม่ดีไม่ดีไม่ดี เราคงต้องจัดการบอสตัวนี้นะครับ นี่ก็คงสปอยได้เลยเนาะเกมมันเก่าแล้วนะครับนะ ชื่อ เล่นจนกว่าจะรอภาครีเมคนะครับรีเมคผมอาจจะเล่นนะครับ ต้องดูงบประมาณหน่อย มา โอเครอ มันจะมีคนสับสวิตช์นะครับเพื่อให้ ดันถังลงมานะครับมา โอเคทัน อ๋อสวัสดีครับ อยากได้เงิน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตรงได้เงิน 1,700 เฮ้ยเคียวไม่เล่นนะครับ เคียวนี่อันตรายมาก ตายแล้วไม่อยากตายอีก ชุบ ขึ้นไปข้างบน yeah อ้าวสวัสดีครับพี่ โอ้กำลังเสริมข้างล่างก็มาอีก อ้าวสวัสดีครับ สับขยโยกเพลินเลย ลังไม้มีเยอะนะครับ เนี่ย สับ สุ่มไม้ เดี๋ยวนะใครปาระเบิด เล็งที่หัว โยนมาโยนมา ไม่ต้องโยนก็ได้ รีโหลดรอ ข้างบนนี้มีของนะครับ มี green herbs ปุ๊บโอเค ลงตามครับนี่ครับหลักการฟิสิกส์ของท่อ เกมสมัยก่อนทำได้ขนาดนี้นี่ถือว่าเจ๋งนะครับเป็นภาคในตำนานมาก ได้เวลาไปเก็บกู้ซาก อุ๊ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ย ลูกซองแรงสไตรเกอร์นะครับชื่อลูกซอง แม่หัวหน้ายืนนิ่งไม่ไปช่วยลูกน้องเลยฮะ อู้งานนะให้ลูกน้องนำหน้าเสมอ ตัวเองไม่ยอมมากระสุนหมดแล้ว โอ้ชิตกระสุนเริ่มร่อยหรอ ไม่จริงนะครับ แค่แต่ part แรกจนถึงมา part ตอนนี้กระสุนลูกซองหมดแล้ว โอเคครับแต่ไม่เป็นไรปืนพกเรายังเหลือครับ เราจะยังไม่ย่อท้อ มันเห็นใครอยู่บน เขาซอย งามงาม เยี่ยม reload เดี๋ยวเวลาขึ้นลิฟต์ เราต้องตามล่าคนเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวไปนะครับเราจะไม่ยอมให้เขาเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวไปเปิดร้านกับแม่บ้านนะครับซึ่ง เราได้จดทะเบียนกับแม่บ้านไว้ก่อนแล้วนะครับแต่เราโดน แต่ ลิ้น <laughs> พัน แต่ว่าเราโดนนะครับคนที่จะเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับไปเปิดร้านเองก่อนนะครับแย่มากแย่มาก กดลิฟต์เนาะ ตอนนี้ไปช่วยนะครับแม่บ้าน ไหนมีตัวอะไรบ้างอีก โอ้เล็งไม่ทัน ขอบคุณมาก ไหนมีอีกไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ยโอเค นัดเดียวตาย อะไรเนี่ยวัยรุ่น เตะ ไม่ลงด้วย เยี่ยม อึดมาก อึดจริงๆคนอะไรอึดมาก เฮ้ย เตะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหยังมาเพิ่มยังมาเพิ่มยิงโอเคอยู่ลงไว้เยี่ยม ได้กระสุนซองเพิ่มเดี๋ยว เสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะครับ ลืมกินน้ำตอนท้าย อุ๊ย แย่แล้วลาซากัส โอเค ระเบิดไฟสักหน่อย โดนด้วยโอเคดี ยังไม่ตาย มาเก็บ ฟัน ขยัน ขึ้นกันจริงๆ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยเตะดิเอาไม่เตะ โอ้ยโดน อย่าเข้ามาดูลูกซอง กินยา กินยาก่อนแต่ทองคำไม่กินน้ำสงวนสิ ยิง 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 ยิงเต้นเบรกแดนหน่อย โอเค มีอะไรที่ต้อง reload ไหม EMP reload โอเค ลูกซองกระสุนไม่มี ยังไม่เป็นไรปะ ไป ได้เวลาตามล่าแล้วนักล่าสูตรอาหาร ปึ๊บ ได้กระสุนเยี่ยม กระโดดจัม มีตุ่มฟันตุ่มมีกล่องฟันกล่องเอ้ยมีกล่องเปิดกล่องนะฟันกล่อง ฟันกล่องทำไม เฮ้ย ลืมไปข้างหลังมี เกือบลืม ชุบตรงนี้ก็มีหีบสมบัติ กำไรข้อมือนะครับ โอ้ ขึ้นไป เย้ เดี๋ยวเวลาตามล่าคนสู่ก๋วยเตี๋ยว มาขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์อย่างเท่ๆ ลีออนกับปืนพกคู่ใจของเขานะครับสุดยอดจริงๆ เอ้าสวัสดีครับพ่อค้า ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ขายของเป็นยังไงบ้าง Welcome
Got some rare. What are you buying?
มีอะไรขายบ้าง โทเค็น เดี๋ยวเราจะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใช้ Killer 7 แล้วกันเนาะ จริงลูกโม่นี้มันก็ดีนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยเข้าสารลิพี่ลีออนสักเท่าไหร่
What are you buying?
มีของอะไรขายไหม ไม่มี แต่นี้น่าซื้อ ต้องซื้อ เพราะมันเป็นสิ่งที่
Come
ค่อนข้างจำเป็นสำหรับในการใช้ปืนกลนะครับ นี่ครับคือผ่านทางนี้
anytime.
ปกตินะครับเราจะเล็งตรงช่วงระหว่างเอวนะครับ แต่นี้พอมีผ่านทางปุ๊บเราเล็งระดับไหล่ แล้วก็นิ่งขึ้นด้วย มา สิ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ก็ ของไม่ต้องจัดก็ได้นะครับ ไม่ต้องเซฟแล้วกัน
Ah, you just missed the ritual is over.
มาแล้วแล้ว ได้เวลาเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวของฉัน ไปขายเอ๊ะ ไม่นะมันพาแม่บ้านไปด้วย แย่แล้วทีนี้
I think it's time I
ฉันคิด ว่าวันนี้นะคือวันโอกาสของเรา ในการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว และแน่นอนคุณเคนเนดี
Welcome.
นายจะเปิดสูตรของฉันไม่ได้อีกต่อไป ไม่น่าเชื่อนะครับ อยู่ดีเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวไปไม่พอ ยังจะมาเปิดร้าน คู่แข่งอีกมาเส้นอะไรครับ พีดีออนเราสุดจะทนจริง โอ้โห อันนี้น่าจะ ยิ่งกว่าเส้นใหญ่อีก นี่คือสูตรลับของนายสินะก๋วยเตี๋ยว แต่ไม่เป็นไรลีออนนั้นทำเพื่ออนามัย โอ้ ปกติแล้วเขาแถมเป็นพิเศษไม่ใช่เหรอทำไมเส้นมีให้ได้แค่3เส้นเอง <laughs> ครับพอค้าโหดมาก
Monsters. Guess after this,
ได้เวลาแล้ว
less to worry about.
จัดการเจ้าของร้านเถื่อนดีกว่า
Want you to suffer.
ยิง เริ่มเกมยิงลูกตาแล้ว จุดอ่อน และแน่นอนครับได้เวลาใช้ปืนคู่ควร มา ง่ายๆครับจุดอ่อนมันอยู่ข้างบนยิงยิงยิง โดนลบ ยิงยิงยิง ยิงยิง ยิงอุ้ยโดนลบ นี่ต้อง พูดไปด้วยแล้วก็กดไปด้วย โอเค นัดเดียว ยิงเสร็จแล้วผมจะไม่รีโหลดนะครับ เพราะว่าจะเอาไปขาย และแน่นอนปืนที่เราจะใช้นะครับไรเฟิลที่แรงที่สุดที่เราอัปเกรดมา ยิง ยิงได้อีกทีหนึ่ง มาลูกซอง โดนลบ เอ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว บอสแค่ไหนก็สู้พี่ลีออนไม่ได้หรอก จะสู้พี่ลีออนเนาะ วิโหขัดจังหวะจริงๆเชื่อ เนี่ยครับผลของการเปิดธุรกิจเถื่อน ลีออนเขาอุตส่าห์จะเปิดธุรกิจแบบสุจริตนะครับ มีคนมาแย่งสูตรก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ก็ คนแย่งสูตรก๋วยเตี๋ยวก็หายไปแล้ว เดี๋ยวเวลาตามหาแม่บ้านแทน เนื้อเรื่องอะไรเนี่ยแต่งอะไรมาก็ไม่รู้ แต่งเพื่อความบันเทิงนะครับ จะได้ไม่เหงา ปกติแล้วคุยคนเดียวก็เหงาอยู่แล้วนะ พูดเองนั่นเองเจ็บเองนะครับ โอ้กระสุน รีโหลด สงสัยคงต้องจับผสม นี่ โอเค ปุ๊บฟันกล่อง ระเบิดไฟ ไม่จำเป็นครับ เนี่ยนะของน้อยนะครับเนี่ยสู้บอสได้เลยเนี่ย แต่ first aid spray แทนระเบิดแฟลช กระสุนพิภพ เก็บของครับ จริงๆผมแนะนำนะครับถ้าสู้บอสตัวนี้แนะนำว่าอยู่ข้างบนดีกว่านะครับ ในภาคต้นฉบับเพราะว่ามันจะมี แมลงอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่สู้ข้างบนมันก็ต้องคอยกดหลบนะครับ ระเบิดแฟลชแมวครับ โอเคได้เวลาขึ้นมาเก็บเงิน ฟันกอง โอ้โหเฮิร์บ โอเค เฮิร์บเต็ม สวยจริง โอเคลงเชือก เอ้ยจำได้ว่าตรงนี้จะมีงูนี่ไงถูกต้อง เล่นมาตั้ง10 กว่ารอบ อ๋อ ไม่มีกระสุนแล้วจ้าเอ้ยไม่มีพื้นที่เก็บแล้วจ้า XMM แล้วกัน เป็นเกมที่ นานมากนะสำหรับ Resident Evil ลองจาก ภาค จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมเล่นครั้งแรกนะครับก็ ภาค4นี่แหละ เพราะมันสนุกนะครับตอนเด็ก
Got some rare things on sale.
แต่ว่าจริงๆแล้วตอนเด็กนะครับถ้าสมัยก่อนนู่นตอนแบบ
What are you selling?
PlayStation 2 นะครับ ถ้าคนที่ตอนเด็กๆเล่นเนี่ยบอกได้เลยว่าจะกลัวอยู่อย่างหนึ่งคือความมืดนะครับ แล้วก็
Is that
ไอ้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่มันเป็นมืดใช่ไหมแล้วมันจะมีลาสปากัสตัวแรกออกมานั่นแหละครับเด็กทุกคนหรือใครๆก็กลัวกัน
Thank you. Is that
นะครับถ้าเจอครั้งแรกนะ
Thank you. Is that
สำหรับผมก็เจอครั้ง แรกผมก็กลัวอยู่เหมือนกัน
Thank you.
กลัวแบบโอ้โหมาซะ อย่างหลอนเลย
What are you buying?
นะครับช่วงวัยเด็กนะครับเกมวัยเด็กของเราพวกนี้นะครับ มา แชร์ประสบการณ์ได้นะครับนะว่าตั้งแต่ตอนเล่น
What are you buying?
Resident Evil 4 เนี่ยสิ่งที่กลัวเนี่ยกลัวอะไรบ้างนะครับ
Is that all? <laughs>
อย่างผมเนี่ยก็น่าจะกลัวพวก ลาสปากัสสุดเนาะเพราะว่าเราเจอช่วงแรกมันโผล่ช่วงแรกอยู่ดีแบบสิ่งที่เราไม่เคยเจออยู่ดีก็เป็นอย่างเงี้ยมันหลอนนะครับ
Thank you. What are you selling?
เดี๋ยวเป็นว่าเราจะขายลูกโม่
Ah, <laughs> thank you.
ครับ เราจะใช้ Killer 7 แทนนะครับ เปิดประตู ไปในเวลาเดินหน้าทางเดินหน้าต่อไป เฮ้ย นั่นเพื่อนเก่า
Need a ride, handsome?
ต้องการไปส่งไหม
Okay.
ได้เลย